นี่คือพัดลมพกพาเหมาะสำหรับคนที่ขี้ร้อน โอ้โห เมืองไทยมันอากาศมันร้อนๆ ต้องมีตัวช่วยดีๆ อย่างนี้ครับ เหมาะจริงๆ ครับผม กับพัดลมพกพาตัวนี้มีถึง 2 สปีดเลยนะครับเพื่อนๆ นี่ นี่เบอร์ 2 นี่ยิ่งแรงนี่ เห็นไหมครับผม โอ้โห นี่ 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 เหมาะกับการพกพาไปไร่ไปสวน แม่คงแม่ค้า นายชงนายช่างทำงานในที่ร้อน ที่อับอากาศ ไม่มีอากาศถ่ายเท ได้พัดลมตัวนี้ไปใช้ดิ เย็นชื่นใจแน่นอน นอกจากมี 2 สปีดแล้วเนี่ย เรายังปรับส่ายก็ได้นะครับผม พกพาง่ายๆ ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่นะครับผม หมดปัญหาไปเลยกับพื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้านะครับ แบตก้อนหนึ่งก็อยู่ได้ 4-5 ชั่วโมงครับ เป็นตัวช่วยสำหรับคนขี้ร้อนจริงๆ ครับ มันต้องมีแล้วครับของอย่างนี้ พวกคลายร้อน ใครจะทนร้อนก็ทนไปครับ ผมไม่ทนนะ กดมาใช้เลยครับ ในตะกร้าจ้า สำหรับคนขี้ร้อนโดยเฉพาะเลย